สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมกอล์ฟชีตอีกตามเคยนั่นเองนะ วันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Tom and Jerry Chase ตามเคยนั่นเองนะ วันนี้ผมมาจะรีวิวภารกิจใหม่ อัปเดตเมื่อ 24 มกรานั่นเองนะครับผม วันนี้มีภารกิจใหม่เข้ามานั่นเองนะ นั่นก็คืออันนี้จะเป็นภารกิจกิจกรรมเดิมๆนะ อันนี้ก็จะเป็นเล่นเข้าร่วมนั่นเองนะ เล่นโหมดจับคู่จะอันดับผ่อนคลายก็ได้นะ ส่วนอันนี้จะเป็นเติมซื้อเพชรนั่นเองนะ เฮ้ย ภารกิจสวัสดีปีใหม่ เฮ้ย น่าสนใจ อะไร มันเขียนว่าอะไรวะ เข้าต่อสู้สะสมโหมดใดๆก็โหมดใด 7 ครั้ง รีทุกวันศุกร์เวลาเที่ยงคืน อุ้ย น่าสนใจ อันนี้อะไรวะ ของโดเนท ประทัดปีใหม่ ประทัด อ๋อ น่าจะเป็นครบ น่าจะเป็นของโดเนทนะ อันนี้คืออะไรเอ่ย เมื่อเปิดแล้วจะสุ่มรับ 1 อย่างอะ สกิน อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ภารกิจนี้ไม่ขั้นน่าสนใจอยู่นะ อันนี้ก็ภารกิจไม่มีอะไรนะ อันนี้แค่เติมเกม ยอดใดก็ได้นะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก กิจกรรม สงสัยเกมนี้น่าจะแจก skin ฟรีแน่เลย เอาละ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ก่อนนะ กิจกรรมมีแค่สั้นๆเองนะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้กับก๊อฟชีนั่นเองนะ ช่วงนี้เห็นผมจะลงคลิปช้านิดนึงนะ เพราะว่าผมเป็นไข้นั่นเองนะ เอาละ มีแค่นี้แหละ ไปลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย